ดีมันแรง ดีมันดี
มันผอมลงเยอะเลยเนี่ย
วิ่ง
อ้าวเสร็จแล้วไม่เช็ดแห้งอ่ะอูเปียก
กดไป
เดี๋ยวลูกหนูจะตน ก็อยู่เฉยโดนตีนะ ยืนมองอีก เช็ดตัวเร็ว
มานี่
ไปละ
มานี่เลยมานี่เลยยัง
ไปเลยตุนเปียก
มานี่ มานี่
ไอ้เช็ดตัวก่อนหลุดพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
กูหลุดแต่ถนนทำตายแล้ว
หลุดยังไงอะโอ้มันไม่หลุดหรอกอุ้ม
คนอื่นอุ้มมันไม่อยู่หรอกไอ้เธอทำหลุดมือเนาะไอ้แดกข้าววันนึงน่ะ
มันไม่กินเลยเหรอ
กินเนาะเห็นไอ้เธอนี่หางห้อยเลยแล้ว
มันทำมันตกเหรอ
แม่ มันดื้ออย่างเงี้ยใครมันเนี่ย
เป็น ไหนมันเช็ดตัวเตะตุนแม่ตีนะ
เอาโต๊ะไปนั่งทางนู้น
ไอ้ตุน
แค่นั้น ไม่ไปทางนู้น
เช็ดตัวก่อนแม่พาไปฉีดยาปะลูกปะ ตุนครับเช็ดตัวก่อน อะไรข่าวโดนตบ ไปเช็ดตัวก่อน ดูนะ ไม่มีใดไง
ใจพี่เดยมาแล้ว ร้อนมัน
โอ้ตาย
ตายก็ หายใจไม่ออก
คิดถึงเหรอ ไม่ต้องมาเลยไม่รักแล้ว ไอ้ตุน คิดถึงแม่ลูก ป่ะครับเดี๋ยวแม่พาไป